มากันอีกรอบตกตะลุบอีกแล้วกูรอบที่สอง เรามากันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่าพูดดังนะเราอยู่ที่กับ จุดศูนย์กลางของพระใหญ่นะครับผม กำลังจะพาทุกท่านไปให้อาหารปลาไปทำบุญวันนี้วันเกิดน้องสาวนะครับคนไหนเจ้าของวันเกิดวะคนนี้นะครับคนนี้เจ้าของวันเกิด เขินเขินเขินเข้า นี่ครับเสื้อน้ำเงินนี่เจ้าของวันเกิดนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปให้อาหารปลากันนะครับไป let's go ไปดูกันเลย
น้ำเต็ม ยังไงวะ ทำบุญจอ
แดดแม่งโคตรแรงเลย
ก็ ไหนล่ะ
น้องมันมาครั้งแรกนะครับนี่น้องสาวเขาไม่รู้นะว่าการซื้ออาหารปลามันเป็นอัตโนหยอดเหรียญ
ทำไมจะไม่รู้
อัตโนหยอดเหรียญนะผมนี่จะพาดูนี่ครับ ถ้าใครได้ดู EP แรกนะครับจะรู้แต่รอบนี้ผมไม่ได้ไปบนนู้นนะนู่นบนนู้นเลยผมจะมาตรงนี้
หยอดเหรียญ10 บาท
นี่มันต้องใช้ถุง
นู่นถุงนั้นก็มี
ไหน
น่า
แล้วก็หยอดเหรียญลงไปแล้วก็เหรียญหยอด
ไม่มีเหรียญ
เอาตังค์อ่ะก็แบงค์20ก็ได้หยอดได้หมดเลย
ไม่มีสักบาท
เอาแล้วมาทำไมกันเนี่ยไม่มีตังค์มาทำไมกัน
ดูดิ
ไม่มีตังค์อ่ะ
ขอหน่อย
แล้วป่านนั้นก็อยากจะมาทำบุญกัน
ขอหน่อย
เห็นพี่มีตังค์ไงพี่ก็ไม่มีตังค์อะจนเหมือนกัน
ถุงนี้ขาดเฉย
ก็ ดูบรรยากาศการให้อาหารปลานะครับใครจะมาทำบุญก็มาได้นะที่พระใหญ่ของเรานะผม ช่วงนี้ก็ปลาก็ตัวใหญ่นิดนึงนะครับอย่ามาตกนะครับผมไม่แนะนำให้มาตกนะถ้ากูเห็นใครมาตกนะตบหัวทิ่มเลยนะครับ <laughs> วาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมสร้างความบันเทิงนะเพื่อเป็นอรรถรสแห่งชีวิต ก็นี่ครับผมจะพาดูปลานะครับนี่ ครับ มีคนคอมเมนต์ว่าสอนวิธีหาปลาให้หน่อยนะครับไม่ต้องไปหาตรงไหนไกลเลยครับนี่ดูครับมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม อยากได้กี่ตัวครับนี่ดูดิโอ้โหนู่นดูครับ
พี่บอม
สุดยอดเลยครับมีเบ็ดสักคันนี่แจ่มเลยครับเนี่ย
อุ้ย นึกว่าตรงนี้เป็นเองนะ
ครับ ดูโอ้โห สุดยอดสุดยอดแต่ละตัว น่ากินทุกตัวครับ <laughs> ก็เอานะผมเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปซื้อหัวอาหารนะครับวิธีการซื้อ สำหรับพระใหญ่นะครับ ไปตามกูไปเลยพาไปซื้อหัวอาหาร มาดูพี่จะสอนวิธีการซื้อหัวอาหาร
หนูรู้ หนูขอหยอด
มันต้องค่อยๆใส่เฮ้ย20มันเต็มถุงเลยนะ
70 บาทเหรอ
20เต็มถุงเลยนะ ใส่ดิเอาแบงค์20หยอดซับหยอดเข้าไปเอาแบงค์20ใส่เข้าไป
ใส่ไหนอ่ะ
กันเนี่ยเคยเติมน้ำมันป่ะเราอะ <laughs> เคยคือคล้ายๆปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนั่นแหละ
ร้อน เอ้ย
แดดร้อนแดดกำลังดีปลากำลังขึ้นนะ <laughs> เอา
เอาหมดแล้ว
มันเต็มถุงแล้วมั้งเอาออกมา มันเต็มถุงแล้ว ถุงมันตันแล้ว ทำอะไร20 บาทหมดแล้วเหรอ
ยัง
บาทก็10 บาท
ค่ะเอามันไม่ลงอ่ะ เสร็จแล้ว
หมดแล้วมั้งหมดแล้วไอ้
ดูสิเอามา
ให้
บาทเยอะไหม
ลุงเขาหยอดต่อเลย
เอานิดเดียว
10 บาทก็ลองได้
ไม่ 10 บาทก็ได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นส่วนเหลือ
เหรออ๋อ
ใช่ เจล้างมือ
ไหน ลองเอามาให้สักกำสิ
อ่ะ
มันกินดีไหมปลาอันเนี้ย ชื่อปลาชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยมันกินว่ะ เออมันกินมันกิน ไปให้มันตากแดดไปให้ตากแดดทำไมเข้ามาในร่มเนี่ย
ไม่
มาเอามาสักกำนึง โหดูอย่างเยอะเลยปลา
พอแล้วไปแล้วจะเอาอาหารปลาไป
โห นี่ดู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 ตัวนี้ ตัวนี้โคตรใหญ่ อือหือ ตัวอย่างใหญ่อะ
ขอบใจมากหนู
ตัวอย่างใหญ่เลยตัวเมื่อกี้
โอ้ยจะให้คนเดียวหมดได้ไง มานี่มานี่ตามน้องมานี่ น้องจะพาไปสะพานนู่น นี่ตัวสีทอง
อะไร ไปสะพานไหนอีกอะ
เฮ้ยเห็นตัวสีทอง
ทำไมมันไปอยู่ตัวเดียววะเนี่ยตัวสีทองอะ มันปลาคาร์ฟหรือเปล่านะ
มันไม่กินอ่ะ
มัน เฮ้ยตัวสีเหลืองสีเหลือง <laughs> ตัวสีเหลือง
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะ อันนั้นมันสีขาวกันนะดูยังไงเป็นสีทองนู่นสีทองนะตัวสีเหลืองๆนู่นนะ ไปไหนอีกอะ น้องผมนี่เลาะไปทั่วเลย ร้อนมาก ร้อนสุดๆ ดูความจังไรของเด็กน้อยครับผม ดูความจังไรของเด็กน้อยครับ เขาหยอดแล้วเก็บไม่หมดนะครับ เขาก็เลยมาเอาต่อ เฮ้ยทำอะไรกันอะ
อะไร
เอาเหรียญหยอดดิได้เยอะไหมได้เยอะไหมไหนมาดูได้เยอะไหมได้กี่กรัมโอ้ได้เยอะอยู่
เอา20 บาทที่ได้หลาย
ไม่อย่ามันเหลือจากการหยอดไง มันไปจกเอา อันนั้นก็ทุบตู้ซะนั่นน่ะ <laughs> จำหน่ายอาหารปลา ดูบรรยากาศ เป็นวิวที่สวยงาม สายบุญสายเที่ยวก็มาเล่นกันได้นะผมที่นี่เป็น พระใหญ่จุดให้อาหารปลาจุดชมวิวจุดเที่ยวจุด
พี่บอมมีดุกรัสเซียด้วย
พักร้อนจุดอะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้ไม่โคตรร้อนเลยนะไม่ใช่พักร้อนแล้ว
พี่บอมมาดู มันมีดุกรัสเซียด้วย เด็กน้อยจับได้
ปลาเยอะมาก เฮ้ยเมื่อกี้ทิ้งขยะเหรอ ทิ้งไม่ถูกที่อ่ะ
เร็วๆ มา
แล้วปีนขึ้นไปเล่นทำไมน่ะ มาเดินอ้อมทำไม ดูเด็กดื้อครับผม เด็กดื้อฝาก เอาละครับคลิปนี้จะไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมันไม่มีอะไรให้ สนุกเท่าไหร่นะครับ คนก็มีไม่เยอะ ไม่รู้จะไปกวนตีนใครนะครับผม คลิปนี้ไม่ค่อยสนุกนะ หรือมันเป็นเพราะผมเพิ่งส่างเมาจากงานวันเกิดน้องก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ไป EP นี้
น้องไปนั่ง หันมานี่
จบคลิปจบคลิป
นี่พี่บอมออก
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเนี่ย บ๊ายบาย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมแล้วก็ดู แก๊งน้องนะเป็นตากล้องก็ไม่เป็นนะครับ น้องสาวนี่ดื้อกันสุดๆเลยครับตอนนี้ไปเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ครับอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าเขากำลังเล่นอะไรอยู่เหมือนกำลังจะเล่นชิงช้าสวรรค์ของลากต้นไทรนะผม เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไร เฮ้ยเจ๋งว่ะต้นไทรอะเอามามัดแล้วก็เป็นสิงซาเว้ย เออได้ถ่ายดิ ถ่ายดินี่มึงจะไปมัดสิงซา ก็นี่นะครับอันนี้เป็นรากต้นไทรนะผมว่ามันสวยดีนะครับเราก็จะมัด เข้าด้วยกันเพื่อ เอาไว้นั่งนะครับไม่รู้จะแข็งแรงทนทาน อย่างที่คนอื่นเขามามัดกันหรือเปล่านะ นี่ครับ
ของเขาถักเปียเอากันเนี่ย
ช่างฝีมือในการมัด เงี้ยนตายมาใกล้ๆดิ
เงื่อนตายจะไปมัดทำไม
มันเงี้ยนตายครับไม่งั้นมันจะหลุดนะครับผมนี่ ลองมานั่งกันดูได้นะครับผม อันนี้ฝีมือ บอมเบลเลอร์เป็นคนมัด
พี่นุ่นน้องอยากนั่งอันนี้
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ นี่เห็นไหมได้อยู่เห็นไหมไม่ขาดนะครับไม่ขาด โอเคครับ
เอาไปเอาไป
นี่มาลองนั่งกันดูได้อะ ลองนั่งดิลองนั่งดิอ๋อ
พี่นุ่นเอาโทรศัพท์มานี่ดิ น้องจะถ่าย
นั่งดีๆเดี๋ยวมันขาด
ไม่คะ
อุตส่าห์ใช้แรงกายแรงใจแล้วก็ฝีมือทำขึ้นมา
โอ้โห โอ้โหเขาถือ ว้า
โอเคครับท่านผู้ชมนะครับผมเราจะแกล้งน้องเจ้าของวันเกิดกันนะครับผมไปดูที่ว่าผมจะแกล้งแบบไหนนะครับไปตามรับชมกันเลยนะครับผม เอานุ่นถือถ่าย
มานี่
แป๊บนึงดิ <laughs>
แต่ว่ามันคือน้ำ
จะไปไหนมานี่ ก็แล้วผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะไปเซเว่นเอ้ยไม่ใช่ ไปท็อปแลนด์นะครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้จะทำประมาณ2คลิปนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกนะผมแดดแรงมากเลยเดี๋ยวจะพาไปตากแอร์เซเว่นแล้วไปดู การ ร้องเพลงของผมนะครับว่าลูกคอจะดีเหมือนลุงพลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะไปร้องเพลงให้ดูนะที่ว่าคาราโอเกะ ชั้น 4นะผมเจอก็อย่าลืมทักอย่าลืม ทักทายกันได้นะครับแต่อย่าขอตังค์นะครับตังค์ไม่มีนะครับผมช่วงนี้จนมากเลยครับเพราะพวกมึงไม่กดไลค์กด Subscribe เลยนะครับผมโอเคไป let's go.